ขนมปังนี่จ้า
ทำอะไรลูก
เอาขนมปัง
ทำอะไรเอ้า เอ้าณเดชน์มีตังค์เหรอ
เลี้ยงไว้นะ
มีตังค์ไหม
ว่าอย่า
โอ้เดี๋ยวเพื่อนหลุด
หนูมีตังค์ไหม
เดี๋ยวเพื่อนหลุดแล้ว
อ้าว ไหนหนูมี ไหน มัมมัมเอาไหน ไหนเอาไหน
อะไรชี้ดิ ชี้ดินี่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 เลือกก่อนเดี๋ยวเลือก
ณเดชน์มีตังค์ไหม
เดี๋ยวเลือกก่อนจะเอาไหน
ไหนให้ป้าดูดิไหนมีตังค์ไหม ไม่หนูมีตังค์จ่ายไหมแพมเพิร์สหลุด
หาอย่างนั้นเหรอ
เออ
ใส่บ่เนี่ย ใส่
หนูมีตังค์ไหมป้าดูอ่ะมีตังค์ไหมมีตังค์ไหมตังค์อยู่ไหน
เดี๋ยวจ่ายกัน
ตังอยู่ไหนลูก
ตังค์อยู่ไหน
ควักหนวดตบใหญ่ได้เอาควักตังออกมาเอามาคือกันนั่นบ่ล่ะ
ไหน เออ
เอาก่อน
ดูเลย ยาย
ยาย
เอา เอาเอา
ควักตังออกมา
เมียนี้
เอา
นอนนี้ดีกว่า